รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
ครัวพ่อบ้านแนวๆรู้และเข้าใจในสิ่งที่เราทำ ซับด้วยพี่น้องซับด้วยซับด้วยซับด้วย ในบรรดาของสารระบบของโลกใบนี้ มันจะมีคนที่เข้าใจ กับไม่เข้าใจ ทีวี จอแบน บักนี่ร้อยห้าสิบ จอแก้ว หน้าจอขนาดนี้ ตอนซื้อตอนนั้นนี่ สี่ห้าพันนะ มาดูเด้อ ปาดสีดีทู ร้อยห้าสิบ เห็นป่ะเห็นป่ะ มันใช้งานได้นะครับแต่ว่าที่เขาเอามานะเขามาเอารีโมทมาให้ด้วยเพราะว่า มันเป็น ของที่เขา เอาทิ้ง เขาขายเป็นของเก่ามาให้ที่ร้านนะครับแต่ ผมดูสภาพแล้วมันน่าจะใช้งานได้ก็เลย มาล้างเช็ดทำความสะอาดแล้วก็เอามาลองเสียบ ดู ก็หน้าจอเป็นรอยนิดหน่อย ก็ นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เขา เอาทีวีตัวนี้มา ขายให้ ครับ ที่บ้านเป็นร้านขายของเก่าเนี่ยนะ เออแต่ทีวีหน้าจอมันใช้งานได้นะ ระบบเขาใช้งานได้เดี๋ยวต้องหาวิธีเชื่อมต่อ แล้วก็สายที่จะเอามาเสียบ สาย เอ วี สายนำสัญญาณต่างๆที่ต่อกับระบบ เฮ้อทีวี เครื่องหมื่นกว่าบาทซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
หลายพ่อน่ะ มึงบ่มีสิทธิ์ค้าน บ่มีสิทธิ์เมื่อยบ่มีสิทธิ์ท้ออย่าแสดง มีสิทธิ์อย่างเดียวคือ หาเงินจบ